สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆทั่วโลกของ LISA ปลื้มปริ่มหัวใจมากๆ ที่เธอมีงานออกมาให้เราได้หวีดกันแบบรัวๆสำหรับ LISA ที่เธอเสิร์ฟผลงานให้แฟนๆได้หวีดแบบฉ่ำๆตั้งแต่เธอเปิดบริษัทของตัวเธอเอง ล่าสุดนะคะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับรายชื่อของศิลปิน ที่แสดงบนเวทีเทศกาลดนตรีอย่าง COACHELLA ประจำปี 2025 ณ แคลิฟอร์เนีย ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งแน่นอนว่าเราได้เห็นรายชื่อของ LISA ที่มาแสดงในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกของเธอ หลังจากที่เธอเนี่ยเคยแสดงบนเวที COACHELLA ในนามของศิลปินวง Blackpink มาแล้วถึง 2 ครั้งด้วยกัน ในขณะที่บริงรู้สึกปลาบปลื้มหัวใจ ที่ในครั้งนี้สมาชิกของวง Blackpink อย่าง LISA และ JENNIE มีรายชื่อขึ้นแสดงบนเวที COACHELLA ในครั้งนี้ด้วย แฟนๆทั่วโลกนะคะ ต่างแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ว่าอย่างไรก็ตาม Blackpink ยังคงแสดงศักยภาพที่อยู่บนยอดพีระมิดเสมอ ไม่ว่าพวกเธอจะมาในฐานะการแสดงโชว์แบบวง หรือการแสดงโชว์แบบเดี่ยวก็ตาม Blackpink ยังคงแสดงถึงความสามารถและส่งอิทธิพลสำหรับสมาชิกของแต่ละคนในวงอีกด้วย แน่นอนว่าสำหรับงาน COACHELLA ในปีนี้ ทั้งแฟนคลับของ LISA และ JENNIE ต่างรอคอยชมการแสดงบนเวทีของเธออย่างใจจดใจจ่อกันแล้ว แล้วใดๆคือ LISA จะมีการ perform บนเวทีนานถึง 40 นาทีนะคะเพื่อนๆ คือ oh my god เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่พวกเราจะได้ชมการแสดงบนเวทีของ LISA อย่างจุใจแน่นอน แอดเชื่อว่า LISA จะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆทั่วโลกอีกแน่ๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีแต่ละครั้ง เธอจะสามารถทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นได้ตลอดเวลาในทุกๆ ครั้งที่เธอได้ทำการแสดงบนเวที แล้วพอแอดได้เห็นตารางการขึ้นแสดงโชว์บนเวที COACHELLA ของ LISA คือแบบการแสดงโชว์ของเธอเป็นวันเดียวกันกับตัวแม่ตัวมัมในวงการเพลงสากลระดับโลกอย่างเลดี้กาก้าอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยศิลปินคนอื่นๆ จะแสดงบนเวทีประมาณ 40 นาทีด้วยกัน แต่ตัวมัมอย่างกาก้าแม่แสดงไปถึง 2 ชั่วโมงอ่ะทุกคน สมกับที่เป็นตัวแม่ในวงการเพลงสากลระดับโลกจริงๆนะคะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเปิดงานมาในวันที่ 11 เราก็จะได้เจอกับการแสดงของ LISA กันแล้ว แล้วใดๆคือแอดต้องยอมรับจริงๆว่าตื่นเต้นมากๆนะคะเพื่อนๆ ที่ในครั้งนี้เนี่ยจะได้เห็น LISA แสดงบนเวทีถึง 40 นาทีเต็มคือแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว คือเป็นอะไรที่อยากดูมากๆ ในขณะที่แฟนๆของ LISA เอง ก็ได้มีการคาดเดาการแสดงบนเวที COACHELLA ในครั้งนี้ของ LISA ด้วย ว่าเธอจะนำเพลงไหนมาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงบนเวที เพราะอย่างที่เราทราบกันดี ว่า LISA เพิ่งปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธออย่าง Alter Ego ซึ่งภายในอัลบั้มก็มีบทเพลงให้เราฟังอย่างหลากหลายเพลง หลากหลายสไตล์ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นอัลบั้มที่แอดชอบทุกเพลง คือ LISA ใส่สุดใส่เต็มสำหรับอัลบั้มนี้จริงๆนะคะเพื่อนๆ คือฟังอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของ LISA แล้วไม่มีเบื่อ สามารถฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ตลอดเวลา เพลงในอัลบั้มของเธอมีหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Rockstar New Woman Moonlit Floor Born Again Fuck Up the World Dream หรือ Chill คือเป็นอะไรที่ดีงามแบบสุดๆ แต่แอดก็ไม่รู้นะคะว่าภายใน 40 นาทีบนเวที COACHELLA LISA จะนำเพลงไหนมาเสิร์ฟให้เราได้รับชมกันบ้าง ซึ่งบางที LISA อาจจะหยิบเพลงฮิตอย่าง Money ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพลงที่เคยทำให้เทศกาล COACHELLA สั่นสะเทือนมาแล้ว มาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงบนเวที 40 นาทีนี้ของเธอก็เป็นไปได้ แต่ถ้าถามความรู้สึกของแอดว่าแอดอยากฟังเพลงไหนมากที่สุด แอดอยากเห็น LISA perform เพลง Fuck Up the World นะคะทุกคน คืออันนี้บอกก่อนว่าเป็นความรู้สึกของแอดเอง เพราะแอดรู้สึกว่าเทศกาลดนตรี COACHELLA สำหรับเพลงนี้น่าจะเป็นอะไรที่สนุกปลดปล่อย และต้องคิดว่าต้องมีความมันแน่ๆ คืออารมณ์แบบเวทีลุกเป็นไฟกับแรปโหดๆของ LISA ในขณะที่อีกหลากหลายคนชื่นชอบเพลงที่สามารถ dance แบบฟรีสไตล์ได้อย่าง Born Again ที่ฟังกี่ครั้งก็ต้องโยกตัวตามเสียงเพลง หรือบางคนอาจรอฟังเพลงช้าๆซึ้งๆอย่าง Dream ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วแอดก็อยากฟังทุกเพลงเลยนะคะเพื่อนๆใน 40 นาทีบนเวที COACHELLA แอดก็ไม่มั่นใจว่า LISA จะร้องเพลงไหนบ้าง หรือบางทีอาจจะเอาหลายเพลงมารีมิกกันก็เป็นไปได้นอกเหนือจากเพลงที่แอดรู้สึกตื่นเต้นว่า LISA จะใช้เพลงไหน perform บนเวที COACHELLA แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องสารภาพเลยว่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน นั่นคือสไตล์การแต่งกายบนเวที COACHELLA ของ LISA คือถ้าย้อนดูใน COACHELLA ครั้งที่ผ่านๆมา LISA จัดเต็มให้กับการแต่งกายของเธอบนเวที COACHELLA มากๆ แอดยังจำชุดสีทองที่เหมือนใส่เกราะแบบเป็นนักรบหญิงได้เลยนะคะทุกคน LISA แต่งกายแบบนั้นคือดีมากสวยมาก มีเสน่ห์แบบที่สุดทำให้แอดรู้สึกเลยนะคะว่าในครั้งนี้ซึ่งเป็นการแสดง COACHELLA ของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก LISA จะต้องจัดหนักจัดเต็มในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอย่างแน่นอน เพราะเท่าที่ผ่านมาทุกคนตั้งแต่เธอมีบริษัทของตัวเธอเอง สไตล์การแต่งกายในงานแต่ละครั้งของเธอคือดีงามมากๆ อย่างงานออสการ์ที่เพิ่งผ่านมา ก็คือแบบสวยงามมากเหมาะสมกับ LISA แบบสุดๆ ยิ่งทำให้แอดรู้สึกว่าอยากเห็นสไตล์การแต่งกายของ LISA ในงาน COACHELLA เพิ่มมากขึ้นไปอีก ว่าเธอจะมาในแนวไหนรูปแบบไหนสไตล์ไหน และสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่แอดอ่านแล้วรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ นั่นคือบทความของสื่ออินเตอร์ ที่ได้มีการเขียนเกี่ยวกับศิลปิน ที่ขึ้นแสดงโชว์ในเทศกาลดนตรี COACHELLA ในครั้งนี้ ที่เป็นศิลปินที่ทุกคนห้ามพลาดในการแสดงโชว์ของพวกเขา ซึ่งรวมไปถึงการแสดงสดภายในงาน และการถ่ายทอดสดอีกด้วย และหนึ่งในนั้นมี LISA รวมอยู่ด้วย แอดขอหยิบยกบทความจากสื่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยสื่อกล่าวว่าในการแสดงเทศกาลดนตรี COACHELLA ประจำปี 2025 การแสดงดนตรีมีพื้นที่การแสดง 7 เวที ซึ่งมีการแสดงในแต่ละเวทีราวๆ 12 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งรวบรวมการแสดงสดต่างๆ ประมาณ 150 รายการตลอดสัปดาห์ หลังจากที่พวกเราได้รับฟังการแสดงของศิลปินแทบทุกวง และได้อ่านข้อมูลเบื้องหลังของศิลปินทีละหน้าทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถคัด 15 อันดับของศิลปินที่ทุกคนควรไปดูและไม่ควรพลาดในเทศกาลดนตรี COACHELLA ในครั้งนี้ โดยเราจะไม่รวมระดับ headline อย่างกาก้า เพราะเชื่อว่าผู้คนส่วนมากที่เข้าชมเทศกาลดนตรี COACHELLA จะต้องเข้าชมการแสดงของพวกเขาอย่างแน่นอนอยู่แล้ว และเราจะบอกรายชื่อของศิลปินที่น่าจับตามองและห้ามพลาดสำหรับการชม COACHELLA ในปีนี้ อันดับหนึ่งคือมิสซี่เอเลียตหากศิลปินคนไหนก็ตาม จะมีโอกาสที่การแสดงของเขามีผู้เข้าชมแซงหน้าเลดี้กาก้าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้มากที่สุด คงหนีไม่พ้นมิสซี่เอเลียตฮิปฮอปสาวที่ทรงพลัง ทั้งทางด้านแฟชั่นและสไตล์ที่เก๋ไก๋ ที่เรียกได้ว่าไม่แพ้การแสดงของเลดี้กาก้าที่มีมาอย่างยาวนานแน่นอน ซึ่งทำให้กลายเป็นอันดับหนึ่งของศิลปินที่ทุกคนห้ามพลาด ชมการแสดงในเทศกาลดนตรี COACHELLA อันดับที่ 2 นะคะก็คือ LISA โดยสื่อกล่าวว่า LISA นักร้องนักเต้น เธอเคยขึ้นแสดงบนเวที COACHELLA มาแล้วถึง 2 ครั้งด้วยกัน แต่นั่นเธอขึ้นแสดงในนามของ K-POP วงอย่าง Blackpink Blackpink กลายเป็นศิลปินเอเชียกลุ่มแรก ที่ได้ขึ้นแสดงนำในงานเทศกาลดนตรี COACHELLA ในปัจจุบันสมาชิกของ Blackpink กำลังเดินหน้าโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวของพวกเธออยู่ นอกจากนี้ LISA ยังกำลังแสดงในซีรีส์ยอดนิยมของทาง HBO อย่าง The White Lotus Season 3 ซึ่ง LISA เป็นส่วนหนึ่งในนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ เมื่อพิจารณาแล้ว การที่จะได้เห็นเธอแสดงบนเวที COACHELLA ในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าจับตามอง และเธอเองจะขึ้นแสดงวันเดียวกันกับเลดี้กาก้าในวันศุกร์ ขณะที่เพื่อนร่วมวงของเธออย่าง JENNIE มีรายชื่อเพื่อแสดงบนเวที COACHELLA ในวันอาทิตย์เช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆดูสิคะ LISA ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ 2 ของศิลปินที่แสดงบนเวที COACHELLA ที่น่าติดตามและห้ามพลาดชมการแสดงมากที่สุด คือแอดเชื่อเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับของ LISA เท่านั้น ที่พากันตื่นเต้นสำหรับการขึ้นแสดงโชว์ในเทศกาลดนตรี COACHELLA ของ LISA ในครั้งนี้ แต่แอดเชื่อว่า สื่อทั่วโลกก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกัน ที่จะได้ชมการแสดงของเธอบนเวที COACHELLA ในครั้งนี้ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ